ปภ.นะคะได้มีการเร่งประสานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้เร่งลงไปช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ สี่ จังหวัดค่ะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะคะในฐานะที่เป็นกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางได้รายงานจากสถานการณ์ที่มีฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สามสิบเจ็ด จังหวัดประชาชนได้รับผลกระทบ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครัวเรือนปัจจุบันเนี่ยคือข้อมูลณวันที่ สิบแปด ตุลาคมยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ สี่ จังหวัดด้วยกันค่ะได้แก่พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และจังหวัดอุบลราชธานีประชาชนได้รับผลกระทบ สี่พันเจ็ดร้อยสิบสี่ ครัวเรือนภาพรวมของสถานการณ์ระดับน้ำตอนนี้ลดลงแล้วเกือบทุกพื้นที่นะคะแต่ว่ายังคงมีที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่ระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นทางกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็ได้ประสานกับจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนโดยมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพร้อมกับเครื่องจักรกลนะคะด้านสาธารณภัยเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาเร่งระบายน้ำแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบค่ะ
สำหรับพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วเพื่อให้ประชาชนครับสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดรวมไปถึงจัดเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจแล้วก็จัดทำบัญชีความเสียหายนะครับเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไปทั้งนี้เองเนี่ยประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยเลยนะครับทุกๆภัยสามารถแจ้งเหตุและก็ขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับคุณผู้ชมปภ.จุดนะรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่และสายด่วนนิรภัยครับสี่ตัวนี้จำไว้ได้เลยแจ้งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือหนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับ
ค่ะ สามารถที่จะติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมค่ะ